ใครฆ่าผู้ว่า ผู้พันตึงมือปืนรับจ้างหรือแพะรับบาป ใครคือปรีณะลีพัฒนพันธ์ เขาเป็นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร ที่มีชื่อเสียงเรื่องความซื่อสัตย์สุจริต ไม่ยอมให้ใครมาโกงเงินรัฐ เขาเคยขัดขวางโครงการที่เกี่ยวกับการทุจริตหลายครั้ง จนกลายเป็นคนที่ขัดขาผู้มีอิทธิพลหลายกลุ่ม วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ผู้ว่าปรีณะถูกยิงเสียชีวิตที่โรงแรมแห่งหนึ่งในกรุงเทพ คนลงมือคือผู้พันตึง อดีตทหารที่มีชื่อเสียงเรื่องความเหี้ยมและมีคดีติดตัว จุดที่น่าสงสัยคือผู้พันตึง ไม่ได้มีความแค้นส่วนตัวกับผู้ว่าเลย แรงจูงใจที่แท้จริงถูกตั้งข้อสังเกตว่า อาจเป็นการว่าจ้างฆ่าจากกลุ่มอิทธิพล ที่ไม่พอใจผู้ว่าเรื่องงบประมาณโครงการรัฐ มีชื่อของกลุ่มธุรกิจและการเมืองใหญ่ที่ถูกโยงเข้ามา แต่ไม่มีใครโดนเอาผิด ผู้พันตึงโดนจับได้พร้อมพยานหลักฐานแน่นหนา ถูกศาลตัดสินจำคุกตลอดชีวิตในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า คำถามใหญ่ยังค้างคา ใครคือผู้จ้างวานฆ่า ไม่เคยมีการพิสูจน์ได้ชัดเจน ผู้พันตึงรับโทษคนเดียว กลายเป็นแพะที่พูดไม่ได้ หรือมือปืนอาชีพที่รับงานเงียบๆ ผู้พันตึงได้พักโทษออกจากคุกไม่นานอยู่ไม่ถึงสิบปี แต่หลังจากเป็นข่าวจนคนในสังคมวิจารณ์หนัก เขาถูกส่งตัวกลับเข้าเรือนจำอีกครั้ง การตายของผู้ว่าปรีนะ คือการตายของข้าราชการดีที่ไม่ยอมโกง คดีนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของคนดีที่ถูกระบบฆ่า จนถึงวันนี้คำถามยังคงอยู่ ใครคือคนสั่งฆ่า ความยุติธรรมของจริงอยู่ไหน เพื่อนๆสามารถชมคลิปฉบับเต็มได้ทางช่อง YouTube ปุ๊ระเบิดขวด ขอบพระคุณมากค่ะ